สวัสดีค่ะ นี่คือครู Proud รุณรังสีเวชนะคะ ให้คุณ install แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Stop Motion Studio นะคะ ถ้าคุณ install เสร็จใหม่ๆ แล้วคุณเปิดขึ้นมา อันนี้หนังที่ทำเมื่อกี้นะคะ มันจะมีแบบตัวอย่างให้ดู แล้วก็มี tutorial ถ้ามันจะให้คุณเรียนอะไรก็ตาม คุณก็กด dismiss dismiss ไม่ก็ next skip อะไรไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เห็นหน้าฉันสะท้อนด้วยนะคะ อ่ะ พอถ้าคุณจะเริ่มถ่ายนะคะ ให้กดบวกตรงนี้ ตึ๊ด อ่า นะคะ กดบวกตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือหน้าจอที่มันเห็น กดกล้องนะคะ กล้องเห็นไหมคะ มุมขวาบน กดกล้อง ตึ๊ด แล้วทุกครั้งที่จะถ่ายนะคะ ให้กดปุ่มสีแดง ปุ่มสีแดงไม่ใช่การอัดวิดีโอ แต่เป็นการถ่ายรูป ถ่ายรูป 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 และก็มาเอามา มันจะเรียงต่อกันอัตโนมัตินะคะ ในโปรแกรมนี้ใช้ง่ายมากนะคะ อันนี้ ตัวนี้ซื้อมาจากที่นะคะ นี่เราเรามีวางมันที่โต๊ะนะคะ หรือเราจะตั้งกล้องในลักษณะอื่นก็ได้นะคะ พอดีอาจารย์ทำ เขาเรียกว่าอะไร อาจารย์ทำไอ้ก้านนี้ไว้อะเป็น เป็นอะคริลิก แล้วก็เป็น เอ่อ วางโทรศัพท์ไว้ข้างบนนะคะ แต่ว่าคุณจะใช้แบบใช้เชลฟ์ข้างๆ หรือจะตั้งกล้องในลักษณะอื่น ไม่จำเป็นต้องถ่ายจากข้างบนอย่างเดียวนะคะ อ่ะ สมมุติอาจารย์ถ่าย ถ่ายแชะ ขยับมานิดนึง เอามือออก แชะ ขยับมานิดนึง เอามือออก ขยับมานิดนึง แล้วก็เอามือออก นะคะ ขยับนิดนึง เอามือออก แล้วก็ขยับนิดนึง เอามือออก แล้วก็ออกแบบเฟรมเลย นะคะ อ่ะ สมมุติว่าแอนิเมชันเราสั้น จริงๆจะให้คุณทำยาวกว่านี้นะ นะคะ กด play นะคะ เพื่อลองดู นะคะ เห็นไหมเอ่ย กด play เพื่อลองดู ใช้ได้ เสร็จแล้วนะคะ สมมุติว่าคุณถ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่จะมาถ่ายต่อทีหลังก็ได้นะ การย้อนกลับตรงนี้ไม่ได้แปลว่าสิ้นสุดนะคะ คุณสามารถคลิกตรง คลิกตรงนี้ค่ะ เฟรมสุดท้าย เพื่อที่จะเริ่มถ่ายต่อได้ อ่ะ กรณีสมมุติว่ามีรูปหนึ่ง แต่พอดีไม่มีนะในนี้ มีรูปหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันผิดนะคะ คุณคลิก ใช้นิ้ว ใช้นิ้ว ใช้นิ้วคลิกลงไปนะคะ แล้วคุณสามารถลบทิ้งได้ สมมติคุณถ่ายผิดแบบประมาณว่าเผื่อติดนิ้วตัวเอง หรือว่าลืมขยับของบางชิ้นในหน้าจอ ก็ลบได้นะคะ โอเค แล้วก็ตอนตอนถ่ายนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากกล้องเรามันมักจะอัตโนมัตินะคะ เรื่องการปรับแสงตลอดเวลาใช่ไหมถ้าเราทำ stop motion มันเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างมันก็แปลกๆใช่ไหมคะ เราก็สามารถกดตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยอ่ะดูดูใหม่คลิก นะคะ มันจะมีเอ่อ manual อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้มันขึ้น auto อยู่แล้วก็เลือก P แทนอย่างนี้นะคะ มันจะได้ระดับแสงไม่วูบวาบวูบวาบนะคะ มันจะได้เท่าเดิมตลอด เราสามารถแบบตั้งกล้องอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขยับอะไรข้างหน้าเรา เราไม่จำเป็นต้องถ่ายข้างบนเหมือนอาจารย์นะคะ โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ